ในคลิปวิดีโอนี้พี่จะมาตามหา cosmic ใหม่ด้วยงบที่พี่มีทั้งหมด เจ็ดหมื่นสามพัน กับวิธีที่เราจะได้มันมานั่นก็คือการสุ่มที่บอกเลยว่าโคตรเกลือ และกับการ trade ที่แสนจะคุ้มค่า และวิธีสุดท้ายนั่นก็คือการซื้อนอกครับ การที่เราจะได้มันมาครอบครองนั้นไม่ยากมากครับ แต่สิ่งที่ยากเลยนั่นก็คือการตามหา buff ลุงครับ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์คลิปนี้ให้กับพี่ด้วยนะครับส่วนใครที่ดูแล้วไม่กดไลค์ขอให้พวกเองเกลือ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ใน Skibidi Tower Defense กับอัปเดตวันฮาโลวีนครับและงบที่พี่จะมาใช้ในการตามหา cosmic ก็มี เจ็ดหมื่นสามพัน ครับทุกคน ซึ่งพี่ต้องขออภัยด้วยครับ เพราะว่าพี่ใช้เวลาในการฟาร์มนั้นนานมากๆเลย และที่สำคัญเลยพี่ติดธุระนั่นเองครับทุกคน <laughs> เลยไม่ได้ลงคลิปอัปเดตใหม่เลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตกิน boost ก่อนครับ จัด boost ไปก่อนหนึ่งขวด แล้วเราก็มาทำการเปิดกันเลยดีกว่าครับทุกคน เปิดไปเลยครับ เก้า มา เอ้ย mythic ออกมาแล้วครับทุกคนหนึ่งตัว ตัวแรกเลย cosmic ต้องมาแล้วว่ะ ได้ไหม โอ้ย mythic มาสองใช้ได้ครับน้องชาย แผนของพี่ก็คือถ้าพี่เปิดไม่ได้ครับ พี่ก็ต้องเอาไป trade แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าจะ trade ได้ไหม เพราะว่า unit ตอนนี้ของพี่คือเหลือน้อยมากๆเลยครับ เพราะว่าใน อี พี ที่แล้วพี่ trade ไปเกือบหมดเลยครับทุกคน ตอนนี้ unit ของพี่ก็มีแค่นี้เองนะ พี่ว่าน่าจะยากครับกับการ trade ถ้า trade ไม่ได้ พี่ก็ต้องไปซื้อนอกครับทุกคน มาเปิดทีละหนึ่งกันบ้างครับ เปิดสลับสลับกันไปนะ โอ้โห มันลดแบบลดไวมากครับ ตอนนี้ขอเช็คดูก่อนว่าเหลือเท่าไหร่แล้ว เหลือหกหมื่น โอ้ เกลือ cosmic ต้องมาแล้วแหละ โอ้ my god เฮ้ย ได้ไหม โอ้โห ไม่ได้ มันหลอก สมัยนี้ godly ในตู้นี้ก็หายากเหมือนกันนะทุกคน เปอร์เซ็นต์การออก godly ในตู้ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า เองครับ อันนี้คือพี่มี game pass นะ ไม่ไหวแล้วทุกคน ไม่ไหวแล้ว ไม่ออก เหลือเท่าไหร่วะนี่ เหลืออยู่ สามหมื่น ผ่านไปแล้วครึ่งทางครับโคตรไว ใช้เวลาในการฟาร์ม สี่ วันนะทุกคน เปิดแป้งไม่ถึงห้านาทีทุกคน เพิ่งผ่านไปสี่นาทีเอง โอ้ย เหลืออยู่ สองหมื่น ครับ โอ้โห mythic มา mythic มาค่อนข้างจะเยอะนะทุกคน แต่ว่าไม่ต้องการอะ ขอ cosmic อะ เหลืออยู่ หมื่นสี่พัน โอ้โห มีคนได้แล้วหนึ่งตัวครับทุกคน ตอนแรกมัน แปดร้อยสิบเจ็ด ใช่ไหม เฮ้ย มันแย่งดวงกูไป ไม่อยากได้ โอ้โห มาทำไมเยอะแยะ เฮ้ย แสดงว่า mythic มาสองนี้ น่าจะได้แล้วทุกคน ดวงเราใกล้มาแล้ว เก้า roll สุดท้ายครับทุกคน ไป โอ้โห mythic มาหนึ่ง ไม่อยากได้ mythic โอ้โห เรียบร้อยครับ อันนี้ roll สุดท้ายของแท้ครับ แต่ก็ยังไม่ท้ายสุดครับ พี่ก็ได้มารับของใน pass ได้ candy เล็กน้อย เอาไว้ต่อชีวิตก็ยังดีครับ และพี่ก็ยังได้ unit เพิ่มอีก สอง ตัว เป็นตัวละครระดับ Legendary กับตัวละครระดับ Mythic ซึ่งบอกเลยว่าเท่มากๆครับ หลังจากนั้นพี่ก็ได้เอา candy ที่ได้จาก game pass มาทำการสุ่ม สรุปก็คือ เกลือเหมือนเดิมครับ ถ้าพวกเองไม่กดไลค์เองเกลือแบบพี่แน่นอนครับ บอกไว้ก่อน และสำหรับใครที่สนใจที่จะเติม game pass ในแบบ Skibidi ครับ สามารถทักหาได้ที่เพจ Crystal Shop เลยครับทุกคน ราคาย่อมเยารวดเร็วทันใจแน่นอนครับ น้องชาย และนี่คือผลประกอบการที่พี่ได้ครับ ได้ mythic มาถึง เก้า ตัว ใครที่อยากได้ครับ เดี๋ยวพี่จะแจกนะ คอมเมนต์ชื่อของตัวเองเข้ามาครับ แล้วก็กดไลค์คลิปนี้ด้วย ใครไปกดไลค์ เองอดแดกแน่ แต่ว่าภารกิจของเรามันยังไม่จบครับ ยังไงพี่ก็ต้องได้มันมาครอบครองครับ กับ cosmic ใหม่ พี่ได้มุ่งหน้าไปที่ตลาด trade อย่างรวดเร็วครับ และพี่ก็ใช้เวลาในการตามหานั้นอยู่นานมากเลยครับ กว่าจะเจอสำหรับคนที่ตั้งบูธเสนอ cosmic ใหม่ นี่เจอแล้วครับคนแรก โอ้โห ตัวนี้เปลือยเลยครับ เหมือนเพิ่งได้มา ไม่มี buff ไม่มีเวลเลย <laughs> แต่ว่าเราจะเอาอะไรไปแลกดีอะ unit ของพี่นั่นคือน้อยมากๆครับ ตอนนี้ Titan Gem แลกได้ไหมวะทุกคน เดี๋ยวขอ Titan Gem แลกแล้วกัน โห พี่คิดว่าน่าจะไม่ได้วะทุกคน คือ unit อี พี ที่แล้วคือพี่เสียไปเยอะมากครับ อ่ะ แลกไป ลองก่อนครับทุกคน แต่พี่ว่าน่าจะไม่ได้นะ พี่จะต้องยอมเสียสักตัวใดตัวหนึ่งนะทุกคน อย่างเจ้า โอ้โห ตัวนี้ buff master ด้วยครับ น่าเป็นเจ้า dragon ละกันนะ เดี๋ยวจะลอง trade เป็น dragon ดูครับ แล้วก็อีกา อ่ะ dragon กับอีกา สามารถ trade ได้ไหมกับตัวละครที่เปลือยเลยครับ ไม่มี buff เลย อ่ะ ลอง trade ดูครับ ไป ตัวนี้อีกหนึ่งตัวเป็น buff อะไรก็ไม่รู้ครับ น่าจะ buff ไม่ดีนะ buff นี้ เดี๋ยว trade เป็น dragon กับอีกาไปเลยแล้วกันสองตัว dragon ก็ตีเป็นมูลค่า สองร้อย อีกา หนึ่งร้อย ก็รวมแล้ว สามร้อย ครับ มูลค่าประมาณนั้นนะ อันนี้ที่ขายข้างนอกเรียบร้อยโดยปฏิเสธมา เฮ้ย ยังเหลืออีกข้อเสนอหนึ่งครับ ที่เขายังไม่ confirm เรา เอายังไง ตัวนี้ buff Super Payday น่าจะยากครับ <laughs> แต่ buff Super Payday คือมันไม่ค่อยดีครับทุกคนแล้วก็ลอง trade ไปก่อนครับ เผื่อเขาจะใจดีให้เรามา เฮ้ย เรียบร้อยครับ ได้มาแล้วครับทุกคน โอ้โห โคตรไว อย่าบอกนะว่า อี พี นี้มันจะจบแล้ว แต่ว่ายังครับ เพราะว่า buff อันนี้คือมันไม่ดีครับ แล้วเรา trade ไปมีแต่ buff ตึงๆนั่นเลยนะ เดี๋ยวมาดูข้อเสนอที่เราเสนอให้ไปครับ นี่ครับทุกคน dragon buff sniper ครับ แล้วก็อีกา buff sniper ซึ่งบอกเลยว่ามูลค่าของมันก็เยอะมากๆครับทุกคน มองถึงในอนาคตพี่ขาดทุนครับ แต่ว่าณตอนเนี้ยพี่มองว่า อืม ก็อาจจะกำไรอยู่นะทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวเราไปทำ buff ให้กับมันดีกว่าครับ gem ของเรายังมีอยู่ แปดหมื่น ครับ แต่ความซวยมันจะเกิดขึ้นหลังจากนี้แหละครับ นั่นก็คือการตามหา buff นั่นเอง งบที่พี่มี แปดหมื่น จะเหลือเท่าไหร่ครับ buff ที่เราต้องการ อืม ก็ต้อง master กับ grandmaster ดิครับ หรือไม่ก็ sniper ก็ได้ครับ สาม buff นี้อะไรก็ได้จัดมา เอ้ย Payday ไม่เอาไปก่อนเลย assassin assassin เอามาก่อนดีไหมทุกคนเฮ้ยระยะของมันก็ถือว่ากว้างนะทุกคน หกสิบ แต่ว่าพี่อยากไปต่อว่ะ พี่ขอจำกัดงบหน่อยแล้วกันนะ ให้เหลือประมาณสัก ห้าหมื่น ครับ เดี๋ยวจะเปิดแบบยาวๆกันเลยครับทุกคน ขอ buff ลุงแล้วกันตัวนี้ โอ้โหได้แต่ buff ทองมาทุกคน พี่รู้สึกสิ้นหวังกับ buff sniper มากเลยครับทุกคนโอ้โหแม่งเลย กลัว buff sniper สองตัวไปแลกอันนี้คุ้มหรือเปล่าวะดิอะไรก็ได้อะ buff ลุงอะที่ไม่ใช่ Super Payday อะถ้าได้ Super Payday มันนี่กูร้องไห้อะ <laughs> มันเป็นอะไรที่สิ้นหวังมากๆเลยครับกับการสุ่ม buff ให้เราจะได้ buff sniper ซึ่งบอกเลยว่า โคตรท้อครับคือจริงๆถ้ามาทำให้ buff ลุงหายากขนาดนี้จริงๆมันน่าจะมีการันตีนะทุกคนแบบว่า หนึ่งพัน ครั้งการันตี buff ลุงอะไรเงี้ยแต่ก็มาสุ่มกันอีกทีว่าในสี่ buff ลุงนี่คือจะให้เป็นอะไรแบบเนี้ยพี่มองว่าน่าจะโอเคนะทุกคนอันนี้คือสุ่มแบบไร้เป้าหมายจัดเลยอะจากงบตอนแรกที่พี่มี แปดหมื่น ตอนนี้ก็เหลือ เจ็ดหมื่น แล้วครับหมดไป หนึ่งหมื่น ไม่ได้อะไรเลย เฮ้ยทุกคนผมหมดไป หนึ่งหมื่น แล้วแม่งเอ้ยไม่ได้ว่ะเอายังไงดีพี่เริ่มจะน้อยใจแล้วขออีกหน่อยวะขออีก หนึ่งหมื่น gem แล้วกันไปหมดไป หนึ่งหมื่นห้าพัน gem และนี่คือสิ่งที่พี่ได้ครับเป็น buff ที่พี่ไม่อยากได้ที่สุดใน buff ลุง มันดันมาหาพี่ครับ นั่นไงกูว่าแล้ว เกลียดอะไรมักได้อย่างนั้นครับอะไรก็ได้อะ buff ลุงอะที่ไม่ใช่ Super Payday อะถ้าได้ Super Payday วันนี้กูร้องไห้อะ โอ้โหเอามาทำไม <laughs> Super Payday ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยมันก็เป็น buff ลุงเอามาก่อนละกัน <laughs> แต่กูท้อมากเลยได้ buff นี้มาเดี๋ยวลองรีวิวเสร็จเดี๋ยวลองเอาไป trade อีกรอบหนึ่งดีกว่าครับเปลี่ยนเป็น buff sniper แต่ไม่รู้กันว่ามันจะได้หรือเปล่านะเพราะว่า buff Super Payday พี่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยสำคัญเว้ยเอาจริงๆนะคือเงินยังไงมันก็เหลืออยู่แล้วครับเรียกได้ว่ามันเป็น buff เกลือเลยนะเป็น buff เกลือของ buff ลุงอ่ะโอ้โหเป็น buff ที่ ไม่อยากได้ที่สุดเลย <laughs> แต่กูได้มาเดี๋ยวมาลองรีวิวดูครับกับเจ้าคาเมล่าไร้หัว ซึ่งตัวละครนี้เท่าที่พี่ดูการรีวิวมามันเป็นการโจมตีแบบเดี่ยวนะทุกคนเอ้ยหรือว่า splash ว้าวงสั้นเกินโอ้โห วงสั้นเกินไปครับน้องชายวงกระจ้อยร้อยเหลือเกินเดี๋ยวขออัพรัวๆเลยแล้วกันครับโอ้แต่ว่าใช้เงินอัพค่อนข้างจะแพงเลยครับอ่าขออนุญาตขายซามูไรครับเพราะเราจะได้ดูความสามารถอย่างแท้จริงอ่ารู้สึกว่าเหมือนมันเป็นการโจมตีแบบ splash หรือเปล่าโอเคครับเป็นการโจมตีแบบ splash เรียกได้ว่าดีครับแต่ใจจริงคืออยากได้ buff sniper นะทุกคนถ้าได้ buff Super Payday เนี่ยแนะนำใช้เป็น assassin น่าจะยังดีกว่าครับ <laughs> มันทำอะไรได้อะคือตี unit แล้วเราได้ตังค์เพิ่มใช่ไหมก็ไม่ได้ work อะไรสักขนาดนั้นครับเดี๋ยวขอเก็บเลเวลกันก่อนครับซึ่งมันมี skill ด้วยครับอัพเลเวลที่สี่ครับทุกคนใช้เงิน สองหมื่นห้าพัน ครับได้ damage เพิ่มมาอีก สามหมื่น แล้วก็ลด cooldown ด้วยครับ cooldown ศูนย์จุดห้า นะทุกคนเรียกได้ว่าเป็นการโจมตีที่ไวมากๆเลยนะ unit ตัวนี้หลายคนบอกว่าไม่ดีเว้ยแต่พี่รู้สึกว่ามันก็ดีอยู่นะอัพเลเวลที่หกครับทุกคนได้ damage เพิ่มมาอีก สี่หมื่น แล้วก็ตันไปที่เรียบร้อยครับ ดี พี เอส ของมันก็อยู่ที่ หนึ่งแสน นะทุกคนแต่ว่าเป็นการโจมตีแบบ splash สำหรับพี่นะพี่มองว่าดีกว่าเจ้า The Knight ว่ะ เพราะว่าการโจมตีเป็นแบบ splash ครับทุกคนน่าจะใช้ได้แล้วทุกคน cosmic ตัวนี้แล้วพี่ก็ชอบด้วยนะคือชอบจริงๆครับเสียดายที่เปิดไม่ได้ครับเฮ้ยวางแค่ตัวเดียวก็สามารถผ่านได้นะทุกคนในด่านอีเวนต์ส่วนบอสแล้วก็ให้เจ้าไมโครโฟนเคลียร์ซึ่งในคลิปก่อนครับพี่ไม่รู้ว่าไมโครโฟนมันใช้ได้เว้ยอันนี้คือพี่ต้องขออภัยด้วยนะขอบคุณน้องๆมากเลยที่มาแจ้งให้พี่ทราบครับเอาจริงๆพี่ว่ามันเป็น unit ที่ดีนะทุกคนแต่ buff มันควรดีกว่านี้ครับ อันนี้คือมันเป็น buff ไก่อะทุกคน buff ลุงก็จริงแต่มันไก่เหลือเกินครับ Super Payday เดี๋ยวขออนุญาตไปเปลี่ยน buff ดีกว่าครับ และพี่ก็นึกขึ้นได้ครับว่า unit ใหม่ที่พี่ได้มา พี่ยังไม่ได้ทำ buff ให้กับมันเลย พี่ก็ได้สุ่ม buff ให้กับมันเล็กน้อยครับ เอาเป็น buff อะไรก็ได้ แต่ buff ที่พี่เลือกให้กับมันก็จะเป็น Prime สามครับ ซึ่งมีน้องๆหลายคนบอกว่า buff นี้ดีมาก แต่ว่าอัพโคตรแพงเลยครับพี่ หลังจากนั้นพี่ก็ได้มุ่งหน้าไปที่ตลาด trade เพื่อที่จะทำการเปลี่ยน buff Super Payday ให้กลายเป็น buff sniper หรือไม่ก็ master ครับ และพี่ก็จะแถม unit ให้เขา แต่บอกเลยว่าไม่มีเลยครับ ไม่มีเลยจริง ๆ ไม่มี buff ที่พี่ต้องการเลยครับทุกคน เฮ้ยเจอแล้ว โอ้โห ตัวนี้ไม่มี buff ครับ อีกหนึ่งตัว โอ้โห ตัวนี้ก็ buff กาก buff ลุงนี่คือแทบจะหาไม่ได้แล้วทุกคน หรือว่าเราจะต้องไปรีใหม่วะ พี่ว่าพี่น่าจะต้องไปรีใหม่แล้วแหละ มองทรงครับ Super Payday แม่งกำเกิน แล้วก็มีทางเดียวแล้วครับทุกคน เราต้องไปรีทิ้งครับทุกคน ถ้าเราต้องการ buff ดีๆ <laughs> ลาก่อนครับ Super Payday ไป และดูเหมือนว่าไอ้ buff Super Payday นี่มันอยากอยู่กับพี่จริงๆครับ จากเกมของพี่ตอนแรกที่มีอยู่ สามหมื่นหกพัน เหลือ ห้าหมื่นห้าพัน ครับ ได้ buff เดิม เฮ้ย อะไรวะทุกคน แม่ง Super Payday มันกลับมาอีกแล้ว หรือว่ามันต้องการให้กูได้ buff นี้จริงๆวะ หมดไปเกือบสามหมื่น gem ครับ แม่งได้ Super Payday โอเค กูเอาไว้ก่อนก็ได้ครับ